พระเอกสายฮาหน้าตาดี KaoJirayu
ขอคะแนนเลยแล้วกันนะน้องนะ
เออ
สามน้ำครับสามน้ำครับ
คุณสกายและคุณก้าวครับมาสองคนมาเจอกัน เชิญ
เจอหน้าขี้ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะฮะท่าน
ละครของพวกคุณคือเรื่องอะไรสติ๊กเกอร์ราม่าของคุณทั้งสองคือเรื่องนี้ครับ กดแล้ว
แม่นเลย
ก้าวกดและตอบว่า
คือต้องบอกเลยว่าผมเนี่ย อันเนี้ยขอคะแนนเลยแล้วกันนะน้องนะ
เออ
สามน้ำครับสามน้ำครับ
เฮ้ย
เก่งใช่ไหมพี่เก่งใช่ไหม
เรื่องอะไรนะ
สามน้ำครับพี่
นี่เองยังหนุ่มยังแน่นเดี๋ยวอีกหน่อยมึงก็เหลือเดียวเองยังหนุ่มยังแน่นเดี๋ยวอีกหน่อยก็เหลือเดียว
ละครเรื่องสามน้ำใช่หรือเปล่ากรรมการ ไม่ใช่ครับคุณแก้วคุณเข้าใจผิดไม่มีละครเรื่องสามน้ำสกายครับนี่คือละครเรื่องอะไรคุณมีโอกาสตอบหรือคุณจะรอคำใบ้
ก๊อกก๊อกก๊อกมีไหมฮะ
ก๊อกก๊อกก๊อกครับ ใกล้ๆละเริ่มเข้ามาใกล้ดีกว่าสามน้ำเยอะ ก๊อกก๊อกก๊อกกรรมการว่าไงครับ ยังไม่ใช่ ผมจะมีคำใบ้ให้เลยนะคำใบ้คือ กลเล่เพชร โอ้โห
ไอ้แก้วขอร้องเลยอย่าตอบทีนะ นี่คาใจไม่ดีเลยเนี่ย
คุณจะตอบว่า
สามโทนครับผมสามโทนครับผม
สามโทนมีไหม ไม่มีครับ เอางี้ละครเรื่องนี้มีสองคำ
เออสกาย
ช่วยกันขนาดนั้น
ผมรู้แล้ว
สามสามอะไร
กัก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 
สามไก่
มันโอ้ตายแล้วมีไข่อยู่ข้างล่าง หมดเวลา เฉลย สามก๊กครับ ถือว่าไม่ได้คะแนนครับกับที่อ่ะสองคนนี้ถือว่าไม่ได้คะแนนไป
นิดเดียวขอโทษครับพี่
เยี่ยมเยี่ยม
นิดเดียว
ใครที่จะเจอกันเลือกใคร
เก้าก็ได้ค่ะเก้า
เก้าครับมาเก้าเขาส่งเก้าเราส่งใครเก้าเจอกับสกาย ละครเรื่องต่อไปของคุณในสติ๊กเกอร์ดราม่าคือละครเรื่องนี้
อ๋อ
เฮ้ย ตอบว่า
คำแรกดอกไม้คำที่สองโสม ท้องสี่คนดอกส้มสีทอง
ดอกส้มสีทองใช่ไหมกรรมการ อ้า
โชโชกลับมาจากสามก๊กเมื่อกี้
มาแล้วตะกี้เขาอ่านเกมออกแล้วทางนี้ได้เป็นหนึ่งคะแนนขอบคุณครับ
โอเค นุ่นนุ่นมา พี่นุ่น พี่นุ่นแล้วนี่
นี่นันเน็กนันเน็กนันเน็ก
มีใครบ้างรู้จักเขาไหม ผมเริ่มเลยนะพร้อมคำใบ้คือ นางเอกละครเรื่องมนรักหนองผักขยง
โบโบ
ประกบคู่ณเดชน์
ใส่เดียวใส่เดียวมา
ชุดไหนชุดไหนชุดไหน
อันนี้นี่นี่นี่ชุดนี้ชุดนี้
นี่ใช่ไหมใช่ไหมชุดนี้อ่ะมาแล้วมาแล้ว
ชุดนี้
แล้วไงต่อ
เอาแล้วเขียวเขียว
เขียวเขียวเขียวพี่เขียว
เขียวเขียว
เขียวอ่ะเขียวอยู่ไหน
เขียว เขียวเขียว เขียวเขียวเขียวแล้วอีนี่อยู่ไหนอะ
ขาขา
ขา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 
ขา
ใช่ไหม
ยกขึ้นมา
ใช่ไหม
ยกขึ้นมายกขา
เออไม่ไม่นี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 ่ลงมาลงมา
เออขาโอ๊ย
นี่นี่
ได้แล้วพระเอกหนุ่มสายฮาหวานใจใหม่ดาวิกา
เต๋อเต๋อ
เต๋อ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 
นี่นี่พี่เต๋อนี่
เขียวเขียวอันนี้เขียว
ครึ่งครึ่งหน้านี่ครึ่งหน้าแล้วครึ่งหน้าแล้ว
อันนี้เขียวอะไรอ่ะ
นี่ครึ่งหน้าคือไง
เนี่ยเฮ้ยต้อง
เขียวอีเขียว
อย่างงี้ป่ะ
ยกยกขึ้นยกขึ้นอ่า
เขียว
อย่างงี้ป่ะ
นี่นี่ลงมาเลยลงมาเลย
บึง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 มาบึง
นี่ปุ๊บได้เลย
ถูกต้องนางเอกภาพยนตร์เรื่อง เอ ที เอ็ม เออรักเออเรอ
ไอ้ข้างล่างหัวหัว
ไอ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 
นี่ป่ะนี่หัวป่ะนี่ป่ะ
ชุดขาวชุดขาวอยู่นี่เอาขามา
ขานี่นี่นี่
ขาขานี้ปะ
ขา โอ้ขาเออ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 ขาเข้าไป
โอ้ยผิดทางแล้ว
ขา
เอออย่างนี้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 
เออ
เออเออ
ถูกต้อง เพลงเพลงนี้ถูก modify เป็นภาษากัมพูชา ผมต้องการคำตอบที่เป็นชื่อเพลงนะ พุ่งไปกดปุ่มให้ได้ไฟให้ขึ้นพร้อมเพลงมา กดแล้ว เก้าเดี๋ยวก่อน เก้าทำให้สระว่ายน้ำของพี่ดูเหมือนน้ำท่วมเฉยๆ มือเก้าแบบว่าเร็วมากตอบว่า
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงครับ
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงใช่หรือเปล่ากรรมการ ถูกต้อง เปลี่ยนเสียงเป็นชิปมัง ชิปมังจะร้องเพลงให้คุณฟัง ถ้าคุณรู้ คุณ พุ่งไปกดเพลงมา สุดยอด
มีเป็นร้อยโดนอยู่ด้วย
อะ
เอาผมขึ้นไปด้วย
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเห็นแล้ว รู้สึกว่ามันเป็นภาพกีฬามันๆผมมีภาพ super slow ให้คุณดูครับ
ช็อตเด็ดวันนี้
ว่าชนะกันแค่แบบเสี้ยววิจริงๆมันอยู่ที่ความยาวจริงๆสกายเนี่ยแปด แต่เก้าเนี่ยเก้า มันก็เลยมีความยาวกว่ากันนิดหนึ่งคุณตอบว่าอะไร
กรุณาฟังให้จบครับ
กรุณาฟังให้จบใช่หรือเปล่ากรรมการ ถูกต้องเพลงที่จะเล่นแบบย้อนกลับ รู้ พุ่งไปกดให้ได้พร้อมแล้วเพลงมา
ไอ้นี่ไซโตสมิธ ไซโตสมิธ ไซโตสมิธ
มีแก้วพุ่งไปคนเดียวครับคุณตอบว่า
แดงกับเขียวครับ
แดงกับเขียวของใครวะ
ไอทอนสมิธเพลงนี้เดียว
ใช่เหรอ ถูกต้อง เอาไป สองคะแนนอ่ะฟังเฉลย
แดงมันเป็นนักสู้ที่ดูของแคล้วปาดเปรียวและไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่ง
ยากยากยาก
มีรถเครื่องที่คอยวิ่งแซง
ซุปตาสองคนนี้ มีแค่หนึ่งคน ที่ เคยเป็น ดีไซเนอร์เสื้อผ้า
ใช่ ใช่ไหมนะ เฮ้ยก้าววัดดวงวัดดวง
เอาแล้วแล้วเขาเป็นสุภาพบุรุษเขาให้คุณฟ้าได้เลือกก่อนด้วยในสองคนนี้คนเดียวที่ เคยเป็นดีไซเนอร์ อันนี้ไม่เคยเป็นดีไซเนอร์นะโจทย์คือไม่เคยเป็นดีไซเนอร์เลยก็คือ เคนธีรเดช เธอได้ฆ่าตัวตายแล้วคนที่เป็นดีไซเนอร์ในนั้น คือจริงๆแล้วคนนี้ชนะ พี่สาวของคุณเคนเป็นดีไซเนอร์แต่คุณเคนไม่ได้เป็นนะฮะ